พริกหอมแดงพม่า วันนี้ได้โอกาสมาทำนะครับ เอื้อได้ใช้หอมพม่าทุกคน ใครใช้หอมแดงก็ได้หอมแขกก็ได้ แต่วันนี้เอื้อใช้หอมพม่านะครับ ไปดูกันครับว่าทำยังไงซอยหอมแดงนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ ต่อไปเราผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้หอมแดงสุก <laughs> ผัดหอมจนน้ำตาไหล นี่หอมเริ่มสุกแล้วนะครับ สูตรของเอื้อเนี่ยเอื้อได้ใส่กุ้งแห้งเหมือนเดิมนะครับ ใส่กุ้งแห้งป่นเล็กๆ ลงไปด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อย แล้วก็ผัดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่พริกป่นลงไปตามชอบนะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ต่อไปนะครับจะมาปรุงรสเอื้อจะเติมรสด้วยกะปินะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะตายนะครับในสูตรเขาให้ใส่ผงนัวใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะเอื้อใส่ลงไปหน่อยหนึ่งไปน้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้ชิมรสชาติแล้วนะครับ ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เอื้อขอเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง เรียบร้อยครับ น้ำพริกหอมแดงพม่า อร่อยมาก น่ากินมากดูนี่ นี่ครับ นี่ นี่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 ตักให้มันได้เยอะนี้ โอ้ย ชิมครับอ๋ออ๋ออืม แบบเนี้ย แบบเนี้ยดูดิ อร่อยมากทุกคนลองไปทำตามกันดูนะครับเอออร่อย